สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบ การออมทรัพย์นะครับของนักเรียน ซึ่งวิธีการนะครับ คุณครูก็ล็อกอินด้วย user ของตนเองนะครับ ทางแอดมินได้ จัดการ user ไว้แล้วว่า user ครูประจำชั้นห้องไหน ก็สามารถที่จะบันทึกการออมทรัพย์ห้องนั้นได้นะครับ ก็มาที่ระบบ SMSS นะครับ แล้วเราก็ใช้ user ของตัวเองล็อกอินเข้าไปนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ เมนูกิจการนักเรียน แล้วก็ไปที่ออมทรัพย์นักเรียนนะครับ แตะเข้าไป ในการออมทรัพย์นักเรียนเนี่ยนะครับ คุณครูก็สามารถเลือกชั้นเรียนได้ วันที่จะเป็น auto นะครับ หรือเราจะเลือกก็ได้ แต่ว่านี่คือกรณีที่เป็นวันที่ณปัจจุบัน ต่อไปเลือกชั้นนะครับ ก็เลือกชั้นที่ตัวเองประจำชั้นอยู่นะครับ แล้วก็ค้นหา ก็จะแสดงรายชื่อนักเรียนของชั้นนั้น มาทั้งหมดนะครับ คุณครูก็แค่พิมพ์จำนวนลงไปนะครับ พิมพ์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 จนครบ ต่อจากนั้นก็แตะที่ปุ่มบันทึกนะครับ ก็จะเสร็จในวันนั้น บันทึกแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็สามารถไปดูรายงานได้นะครับว่า แต่ละชั้นนะครับ ได้บันทึกเป็นยังไงบ้างเรื่องการเงินนะครับ ทีนี้กรณีที่คุณครูเห็นเนี่ยก็คือการแสดงผลแบบมือถือ แต่ถ้าจะให้ดูรายละเอียดได้ชัดขึ้น เราก็ควรจะไป แสดงผลแบบเดสก์ท็อปนะครับ หรือแบบคอมพิวเตอร์ ให้ไปที่รายการหลักนะครับ แล้วก็ สไลด์ลงไปล่างสุด แล้วก็ดูที่ SMSS for Desktop นะครับ ก็แตะตรงนั้นนะครับ ก็จะแสดงผลแบบคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ เราจะดูง่ายกว่านะครับต่อจากนั้นเราก็ไปแตะที่กิจการนักเรียน แล้วก็ออมทรัพย์นะครับ ดูที่เมนูนี้นะครับ รายงานนะครับ แล้วก็ไปที่ฝากถอนออมทรัพย์นะครับ ก็จะแสดง เงินของทุกชั้นนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ป สาม ยกตัวอย่างนะ ไปที่รายละเอียดนะครับ อ่าเราก็จะเห็น ว่า แต่ละคนเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเราไปแตะที่รหัสนักเรียนนะครับ ก็จะแสดงผลข้อมูลของทุกๆวันนะครับ ที่นักเรียน ได้ฝากไว้แล้วคุณครูบันทึกนะครับอ่า ก็จะมีรูปภาพนะครับ ก็มีชื่อรหัสต่างๆ แต่กรณีนี้เนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ย วันเดียวกันแต่บันทึกสองครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบห้าเป็นการฝาก อันนี้ต้องไปดูนะครับว่าผิดพลาดตรงไหน หรือว่าบันทึกซ้ำนะครับ อ่าต่อไปสมมติว่าคนอื่นๆอีกเราก็ไปแตะดูได้ครับ อันนี้แสดงว่าเป็นการบันทึกซ้ำนะครับ แต่คุณครูก็สามารถบันทึกครั้งเดียวแล้วก็มาดูได้นะครับ ว่าเราบันทึกเรียบร้อยแล้วยัง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวที่บันทึกซ้ำเนี่ยเราก็ต้องไปลบออกหรือแก้ไขนะครับ ถ้าเราบันทึกในวันถัดไปมันก็จะขึ้นเรียง รายการลักษณะนี้ครับ ก็ให้คุณครูทำทุกๆวันนะครับ บันทึกข้อมูลการออมทรัพย์นักเรียนตอนเช้าเช็คชื่อและบันทึกไปด้วยในครั้งเดียวก็ได้ นะครับก็ขอแนะนำ การ ใช้ ระบบออมทรัพย์นะครับใน SMSS เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ